เทศกาลเที่ยวซากุระมาแล้วจ้า สำหรับปีนี้นะครับปี 2023 นะครับเพื่อนๆท่านใดนะครับมีแผนจะไปเที่ยวชมดอกซากุระนะครับวันนี้นะครับแผนของค่าย JMC นะครับลงไว้เมื่อวันที่ 11 มกราคมที่ผ่านมานะครับพยากรณ์ไว้ว่า Tokyo จังหวัด Kochi แล้วก็ Shimonoseki นะครับจะบานเป็น 3 จังหวัดแรกจะเริ่มบานนะครับวันที่ 22 มีนาคมนะครับถ้าท่านใดมีแผนที่จะไปเที่ยวนะครับต้องเผื่อเวลาด้วยนะครับผมเพราะว่า full bloom นะครับซากุระจากที่บานแล้วเนี่ยมันจะอยู่ได้ประมาณ 7 วันนะครับแล้วก็จะตามด้วยภูมิภาค Kyushu จะเริ่มบานวันที่ 23 มีนาคมนั่นเองครับภูมิภาคอื่นจะบานช่วงไหนติดตามได้ที่คลิปนี้เลยครับ มาที่ภูมิภาคแรกก่อนนะครับก็คือภูมิภาค Hokkaido กับ Tohoku นะครับเมืองหลักๆเลยก็คือเมือง Sapporo จะเริ่มบานวันที่ 2 พฤษภาคมนะครับแล้วก็จะ full bloom วันที่ 5 พฤษภาคมครับต่อมาที่เมือง Hakodate นะครับก็คือเมืองใต้ของเกาะ Hokkaido นั่นเองครับก็คือจะเริ่มบานวันที่ 30 เมษายนนะครับจะ full bloom นะครับก็คือประมาณช่วงวันที่ 3 พฤษภาคมครับส่วน Aomori นะครับอยู่ที่ภูมิภาค Tohoku นะครับจะเริ่มบานวันที่ 22 เมษายนนะครับแล้วก็จะ full bloom วันที่ 26 เมษายนครับและจังหวัด Morioka นะครับจะเริ่มบานวันที่ 19 เมษายนนะครับแล้วก็ full bloom วันที่ 24 เมษายนครับจังหวัด Miyagi นะครับเริ่มบานวันที่ 8 เมษายนนะครับแล้วก็ full bloom วันที่ 13 เมษายนครับและจังหวัด Fukushima นะครับจะเริ่มบานวันที่ 7 เมษายนและจะ full bloom วันที่ 11 เมษายนครับภูมิภาคคันโตนะครับทั้งฝั่ง Tokyo จะเริ่มบานวันที่ 22 มีนาคมนะครับแล้วก็ full bloom ประมาณวันที่ 30 มีนาคมครับจังหวัดคุมากายะจะเริ่มบานวันที่ 26 มีนานะครับ full bloom วันที่ 2 เมษายนนั่นเองครับโซนโฮคุริคุจังหวัดอิชิกาวะนะครับจะเริ่มบานวันที่ 4 เมษายนนะครับแล้วก็ full bloom วันที่ 10 เมษายนครับแล้วก็เมืองโทยาม่านะครับเริ่มบานวันที่ 4 เมษายน full bloom วันที่ 9 เมษายนครับจังหวัดนากาโน่นะครับเริ่มบานวันที่ 9 เมษายน full bloom วันที่ 15 เมษายนครับจังหวัดไอจินะครับเริ่มบานวันที่ 25 มีนาคมแล้วก็ full bloom วันที่ 4 เมษายนครับมาถึงภูมิภาคคันไซนะครับทางฝั่งโอซาก้านะครับจะเริ่มบานวันที่ 28 มีนาคมครับแล้วก็ full bloom นะครับวันที่ 5 เมษายนครับและเกียวโตนะครับเริ่มบานวันที่ 27 มีนาคมครับ full bloom วันที่ 5 เมษายนครับและสุดท้ายนะครับจังหวัดวากายาม่านะครับเริ่มบานวันที่ 27 มีนา full bloom วันที่ 4 เมษายนครับไล่มาทางซ้ายนะครับก็คือภูมิภาคชูโกกุแล้วก็ชิโกกุนะครับผมก็ทางฝั่งฮิโรชิมานะครับจะเริ่มบานวันที่ 26 มีนาคมครับแล้วก็ full bloom วันที่ 4 เมษายนครับจังหวัด Kochi นะครับเริ่มบานวันที่ 22 มีนาคมนะครับแล้วก็ full bloom วันที่ 30 มีนาคมนะครับเกาะ Kyushu นะครับจังหวัดฟุกุโอกะนะครับเริ่มบานวันที่ 23 มีนาคมแล้วก็ full bloom วันที่ 1 เมษายนครับจังหวัดคาโกชิมะนะครับใต้สุดของเกาะ Kyushu เลยนะครับจะเริ่มบานวันที่ 27 มีนาคมนะฮะแล้วก็ full bloom วันที่ 7 เมษายนครับแล้วก็จังหวัดด้านซ้ายของ Kyushu นะครับจังหวัดนางาซากินะครับเริ่มบานวันที่ 25 มีนาคม แล้วก็ full bloom วันที่ 3 เมษายนครับ ที่เอบอกไปนะครับเป็นเพียงแค่การพยากรณ์อากาศฉบับแรกนะครับของทาง JMC นะครับอยากจะให้ทุกๆท่านนะครับติดตามในส่วนของการพยากรณ์ฉบับที่2นะครับซึ่งจะมาประมาณปลายเดือนนี้นะครับประมาณวันที่ 26 มกราคมนะครับเขาก็จะมีพยากรณ์มาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่า sakura นะครับขึ้นอยู่กับสภาวะอากาศของแต่ละช่วงด้วยนะฮะเพราะว่าถ้าปีนี้นะครับร้อนเร็วนะครับก็ sakura ก็จะมาไวขึ้นนะครับผมแต่ว่าถ้าใครอยากจะไปเที่ยว sakura ก่อนใครนะฮะต้องไปเที่ยวที่คาวาสุ sakura นะครับอย่าลืมติดตามนะครับว่าช่วงไหนนะครับจังหวัดไหนนะครับจะบานก่อนนะฮะให้ติดตามทางช่อง A10 นะฮะเอก็จะมีข่าวมาอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับสำหรับ EP นี้เอขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับอย่าลืมนะครับ JAPANALLPASS เราเป็นมากกว่าผู้จัดจำหน่ายตั๋วในญี่ปุ่นเราพร้อมให้คำปรึกษาแบบ Exclusive ตลอดทริปการเดินทางเพื่อให้คุณท่องเที่ยวแบบมั่นใจและประทับใจในญี่ปุ่นครับ